เกินที่เราตั้งใจไว้เยอะมากค่ะ ดีใจมากๆ แล้วก็อยากขอบคุณแฟนละครทุกคน คนดูทุกคน แล้วก็ขอบคุณนักแสดงและทีมงานทุกคนค่ะ
วันนี้เหมือนไปไหนทุกคนก็แบบไม่ได้เรียกชื่อของจริงๆกันแล้วเรียกเป็นชื่อตัวละคร
ใช่ ไปถึงว่าเรียกพี่เป็น
มาตาได้ไหม
มาตาไปด้วย หรือโอปอก็เป็นมาตา ตอนนี้ทุกคนเป็นมาตาไปหมดแล้ว ล่าสุดดีเจอ๋องบอกว่าจะเป็นดีเจมาตาแล้ว
โอเคค่ะ
ดีเจมาตา
มันมันเกินคาดจากที่หวังไว้ตอนแรกไหมคะพี่จ๋า
คือจริงๆตอนแรกอะค่ะ เราก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้น พี่ก็ไม่พี่ก็ไม่รู้อะเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นละครเหมือนแบบ มันเป็นละคร feel good อะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นข้อความที่เราอยากจะสื่อถึงคนดูในยุคปัจจุบันนี้มากกว่า เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ เราตั้งใจจะเล่าเรื่องนี้จริงๆ แต่ว่าด้วยผลตอบรับที่มันกลับมาถึงพวกเราอะมันแบบมันเกินไปกว่าที่เราเราคิดว่ามันจะได้ค่ะ เรียกว่าทุกวันนี้มันคือกำไรของพวกเราแล้วอะ
มันมีคำชมไหนที่รู้สึกว่าทัดใจเรามากๆไหมคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง personal มากเลยอย่างเช่น มันจะมีคน direct มาหาเราว่าแบบหนูขอบคุณมากเลยที่ทำให้เราได้พูดคุยกับคุณพ่อเข้าใจคุณแม่ สามีนั่งดูละครด้วยกัน มันเกิดความผูกพันกันในในหน่วยของครอบครัว ซึ่งแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเป็นข้อความที่ละครอยากจะสื่อออกไป แล้วก็ รู้สึกว่า พี่เป็นหนึ่งหรือว่าหมออั๋นหรือใครหรือว่าพี่จะบอกพี่ริวจะเป็นตัวนำได้ไหมนะ <laughs> พี่ริวก็คือมันจะมีความเป็นสุภาพบุรุษบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาแบบ เป็นเป็นที่ชื่นชมอ่ะจากก็รู้สึกว่าก็ดีการที่เรา ผู้หญิงมีการวางตัวที่น่ารักผู้ชายก็มีการวางตัวที่น่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการนำกันไป พากันไปได้ด้วยค่ะ
คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้มาตาลดาประสบความสำเร็จ
ความจริงใจจะว่านะคือทุกอย่างที่ทุกคน แสดงออกจากจากการแสดงด้วยจากจากบทจากสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนออ่ะมันคือความจริงใจจริงๆจากรู้สึกสิ่งที่จะรู้สึกได้จากนักแสดงเวลาดูละครนะคะจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นละครแต่เขากำลังพูดสื่อในสิ่งในสิ่งที่ ตัวละครตัวนั้นต้องการจะสื่อออกไปพอมันเป็นความจริงใจมันมาจากความซื่อสัตย์แล้วมันมันมันเป็นมนุษย์อ่ะจะรู้สึกว่าทุกคน relate ได้
อย่างอย่างเรื่องเรตติ้งที่สูงเรื่อยๆอะค่ะอีกห้าตอนสุดท้ายเราคิดไว้ไหมว่าตัวเลขอยากให้แตะที่เท่าไหร่
ป้าจางพูดเองก็เขินว่า สิบเอ็ด
ดี
เธอถ้าสิบเอ็ดเราต้องลำแล้วนะหรือไง
บนไว้เหรอคะ
หนูพร้อมรำเลยค่ะ
ไม่ อุ้ยไม่บนแต่ขอ
มีมูนิดหน่อย
มีก็ต้องมีมูบ้างมูไหมคะนางเอก
แน่นอนค่ะ
คนรุ่นใหม่อย่างเรา
ใช่ค่ะ
คนรุ่นใหม่อย่างเรา
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
โบอะไรไว้เต้ยโบอะไรไว้
ก็ไปไหว้พระมากกว่าค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีบนมีอะไรอะค่ะใช่ ก็ขอ
ขอเราก็ขอเลย
อ่าทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใครๆไปไหนก็เรียก
มาตา
อ่าเป็นยังไงคะ
ดีใจมากมากค่ะ มันเป็นเหมือนมันเป็นความชื่นใจของนักแสดงอะค่ะ การที่แบบเหมือนเราทำงานมานานมากๆอะไรเงี้ยแบบสิบกว่าปี แล้วพอมันมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็ต้องขอบคุณพี่จ๋ามากๆที่แบบให้เต้ยได้เป็นมาตาลาดา ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะแล้วขอบคุณคนดูด้วยที่แบบเอ็นดูมาตา
อ่ะเป็นหนึ่งบ้าง
พีทพีทพีทเป็นยังไง
ครับ
ทิศ
คะ
ครับผม
ทิศไหนต้องเลือกด้วยค่ะ
อ่ะพีทปริมค่ะเป็นยังไงคะกับ feedback ที่ได้ยิน
feedback ที่ยินก็ก็ก็น่ารักมากครับ คือผมออกไปไหนเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรียกแบบ สวัสดีคุณหมอแบบสวสวัสดีแบบว่าคุณหมอเป็นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็แบบต่างคนก็ต่างเรียกแบบเป็นอย่างนั้นเลย ก็มันสะท้อนให้เห็นนะครับ ว่าจริงๆคนแบบคนชอบจริงๆในละครเรื่องนี้อะไรก็ชื่นใจ
เหมือนพี่ชายคนค่อนข้างที่จะแบบปรบมือให้แบบมากๆกับการแสดง
เอ็ ม วี พี ไปเลยคนนี้
เอ็ม วี พี
เอ็ม วี พี
ดีดีใจที่ดีใจที่คน
ขอ feeling พ่อเกดได้ไหมคะ
อะไรนะคะ ตลอดเลยเหรอคะ เพิ่งร้องเพลงมาที่เนี่ยใจยังเต้นไม่หยุดอยู่เลยเนี่ย
แต่เป็นได้เลยในทันทีนะคะพ่อหมอ
เออ รออยู่
เหมือนเมื่อกี้พี่พี่เจมส์อยู่ดีๆโอ้ลุกขึ้นมาแล้วเต้นได้เลย
เออ
อ๋อ
เป็น character
ลืมคำถามแล้วเนี่ย
เออถามว่าอะไรนะ
ถามว่ารู้สึกไงกับการชื่นชมของแฟนๆ
ดีใจครับดีใจที่ที่คนดูรักตัวละครทุกตัวแล้วก็รักเรื่องราวที่เราพยายามที่จะสื่อเพราะว่ามันมันมีความหมายกับเรามากๆและอยากจะให้ได้ไปสัมผัสให้คนที่ได้ดูได้สัมผัสความรู้สึกนั้นเหมือนกันเหมือนตั้งแต่ตอนบอกที่คือตอนตั้งแต่ตอนที่อ่านบทแล้วอะรู้สึกเล่ยว่ามันมีอะไรพิเศษอยู่ในมือมากๆเลยแล้วแบบ
ใช
เรารู้สึกคนเดียวหรือเปล่าอ่ะอยากจะให้แบบ อยากจะให้คนที่ได้เห็นได้ดูละครของเราได้สัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้ด้วยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันมันเลยเป็นความที่พิเศษมากๆมันมันมีค่ามากกว่าทุกๆอย่างเลยจริงๆแต่ว่าอย่างที่พี่จ๋าบอกจะมีคน
ใช่
สื่อสารมาหาตลอดเวลาคือผ่านทางคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ใช่ใช่
หรือว่าทาง ดี เอ็ม หรืออะไรก็คือนั่นแหละมันคือกลายเป็นครอบครัวได้กลับเข้ามาอยู่ด้วยกัน
ใช่
ได้ดูละครด้วยกัน
ค่ะ
ได้หันมาอยู่ด้วยกันแล้วหันมากอดกัน
พูดคุยเออแล้วมันเกิดการพูดคุย
เออ กลายเป็นอย่างครอบครัวที่ไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกันเขาก็มานั่งดูละครพอดูเจ็ดดูเสร็จจบฉากนี้แล้วเขาแบบรู้สึกซึ้งใจแล้วหันมากอดพ่อหันมากอดแม่ได้แสดงความรักต่อกันอะไรเงี้ยมันคือที่สุด
มันดีที่สุด
ค่ะพี่จ๋าคะอีกห้าตอนสุดท้ายมันจะมีอะไรให้ลุ้นให้ติดตามกันอีก
โอ้ ห้าตอนสุดท้ายนี่แบบเข้มข้นมากจริงๆ ก็อย่างที่เราปูกันมานะคะ ว่าเราให้ให้เวลาเขาจีบกันมาแบบให้ให้พิสูจน์ความรักกันมาเราเราเราทุกคนเป็นทีมเป็นหนึ่งเป็นทีมมาตาแล้วล่ะห้าตอนสุดท้ายมันคือเวลาที่เราจะต้องทุกคนจะต้องทำงานกันเป็นทีมในการเอาใจช่วย ทุกคนเคลียร์ปมของทุกคนมาพร้อมเพื่อที่จะเอาใจช่วยเป็นหนึ่งและมาตาที่พวกเราทุกคนรักก็อยากจะให้จับมือไปด้วยกันห้าตอนสุดท้าย เขาจะเป็นคนแบบ จะอยากให้ให้เห็นการที่ว่าต่อให้มีปัญหาเอางี้คนถามมาว่ามาตาลดามีจริงไหมมีเรามีมาตาลดาจริงๆไหมในชีวิตห้าตอนสุดท้ายจะเป็นตอนที่มาตาลดามีความเป็นมนุษย์มากๆ แล้วก็ ทุกคนก็จะได้เห็นว่า เออ มาตาลดาก็เป็นคนคนหนึ่งนี่แหละ ที่เวลามันสามารถมีเรื่องกระทบใจ แต่เขาจะเอาตัวออกมาจากปัญหานั้นได้ยังไง ก็อยากให้เอาใจช่วยด้วย
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ขยื่นออกนะคะ